พลตรีวลิต ที่โดนยิงนั่นแหละ พันเอกร่มเกล้าที่ตาย นี่เป็นผู้บังคับบัญชา ในทหาร จากหน่วยเดียวกัน ที่ยิงที่ดินแดงเมื่อปีที่แล้ว พี่น้องที่เคารพ วันนี้ที่ดินแดง ยังหาญาติไม่เจอ จำนวนเป็นร้อย หากันไม่เจอ ซึ่งมูลนิธิ บ้านเลขที่111เขาจัดทำบัญชีอยู่ว่าใครหาย เหตุการณ์ที่ดินแดงนั้น เป็นเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถจะเอาศพพี่น้องของเรากลับมาให้เห็นได้เลย ยกเว้นเสียแต่ที่ลอยน้ำ ที่รู้ตามข่าว นะครับ พี่น้องหลายคนที่ขับแท็กซี่อยู่กับผม หลายคนที่เป็นสมาชิก วิทยุชุมชนคนแท็กซี่ หลายคนก็ได้รับบาดเจ็บเดี๋ยวนี้ยังมีชีวิตเป็นคนพิการอยู่ แล้วก็เล่าเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ในขณะที่โดนยิงนอนแผ่ไปแล้ว ว่าคนไหนตายคนไหนเจ็บ ตายแล้วทำยังไง นะครับตายแล้วก็ขนขึ้นรถ แม้แต่ใกล้ทำเนียบรัฐบาล ที่ ตั้งเวทีชุมนุมอยู่เมื่อปีที่แล้ว มีผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นคนที่น่าเชื่อถือได้ เป็นครูบาอาจารย์ และก็เป็นลูกนายทหารระดับนายพลเอก ได้เล่าให้ผมฟังว่า ทหารที่ถนนราชดำเนินใกล้ๆทำเนียบรัฐบาลตอนที่ล้อมเข้ามา ยิงผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็เอาศพใส่ถุงดำโยนขึ้นรถอยู่เหมือนศพสุนัข สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้น เมื่อปีที่แล้ว แต่เราไม่สามารถที่จะเอาศพพี่น้องของเรามาได้ที่ดินแดงนั้น มีการชุมนุมกันเป็นกลุ่มๆเล็กๆกลุ่มละ30 คน20 คน มันก็ยิงกวาดเรียบ นะครับ แล้วก็จะมีหน่วยฉีดน้ำ ล้างเลือดไปพร้อมๆกัน หน่วยเก็บขึ้นรถหน่วยล้างเลือด พฤติกรรมอย่างนี้ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ไอ้ที่คุณบอกว่าปลองดองนั้น เพื่อที่จะให้แลดูดี ในเหตุการณ์ปัจจุบันเท่านั้น แต่ว่าไอ้เหตุการณ์ที่ผ่านมาคุณคือฆาตกรคือทรราชฆ่าคนไทยด้วยกัน ซึ่งผมไม่เคยพูดนะ ไม่เคยบอกกับพี่น้องประชาชน นะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทั้งที่ดินแดงและก็ที่ ผ่านฟ้า มันไม่ใช่ธรรมดา มันตั้งใจมาฆ่า ตั้งใจมากวาดเรียบเลย แล้วก็เพื่อที่จะเอารถถังบุกมายังเวทีผ่านฟ้า แต่จะเนื่องจากว่าเวรกรรมหรือไงไม่ทราบ นะครับ เนื่องจากเวรกรรมหรือไงไม่ทราบ มันจึงมี ไอ้โม่งปรากฏ ยิงสวน แต่ผมไม่เชื่อว่า ไอ้โม่งนั้นจะเป็นชาวบ้านอย่างพวกเรา ถ้าหากว่าเราลองคิดดูถ้าพวกเรามีไอ้โม่ง การยิงนั้นก็ต้องยิงส่งเดชไปละ ยิงเข้ากลุ่มทหารเพื่อระงับยับยั้งไว้ก่อนเพื่อไม่ให้รุกรานพี่น้องคนเสื้อแดง แต่การยิงไม่เช่นนั้น ยิงหวังให้ผู้บังคับบัญชาตาย ชาวบ้านคงไม่รู้ว่าใครเป็นผู้บังคับบัญชาตรงไหนอยู่ที่ไหน เรื่องนี้ก็ต้องฝากให้คิดว่า มันอาจจะเป็นเวรเป็นกรรม ไอ้ที่ปีกลายก็ฆ่าเขา มาปีนี้เขาก็เลยฆ่าบ้าง แล้วก็ได้จังหวะครับ มาโทษไอ้โม่งดำของคนเสื้อแดง นี่คือฉกฉวยโอกาส อยากจะบอกกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะว่า ไอ้ความชั่วที่ทำนั้น อย่าคิดว่า วันหนึ่งก็ไม่มีใครรู้ วันหนึ่งก็ไม่มีใครเห็น แล้วอย่าคิดว่ากรรมนั้นมันจะตามไม่ทัน อย่าคิดว่ากรรมนั้นไม่มี รับรองชาตินี้ทั้งชาติ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ กับนายสุเทพเทือกสุบรรณจ้างก็ไม่มีความสุขทั้งชาติ บอกได้เลยครับ ชาตินี้ทั้งชาติ ถึงไม่ตายก็ไม่มีความสุข ไม่มีความสุขแน่ๆแม้แต่ว่าจะเอาเปรียบเขา วันนี้ คนเสื้อแดงนั้นบอกว่า ถ้าจะให้ยุติการชุมนุม แล้วก็ให้เราไปมอบตัว มันก็ต้องทำทั้งสองฝ่าย นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ซึ่งเป็นหัวขบวน นายสุเทพเทือกสุบรรณ ซึ่งก็ทำงานร่วมกัน ที่สั่งฆ่าประชาชน และก็ถูกกล่าวหาโดยประชาชน ว่าเป็นคนสั่งฆ่า ก็จะต้องเข้ามอบตัว อย่างเสมอภาคกัน แต่ว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อยู่ในระหว่างสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎร ก็ยังไม่ต้องมอบตัวก็ได้ เช่นเดียวกับนายจตุพรพรหมพันธ์ แต่ว่านายสุเทพเทือกสุบรรณ คุณจะต้องไปมอบตัวรับทราบข้อกล่าวหา ไม่ใช่ไปตรวจราชการแบบที่คุณไป DSI การมอบตัวพี่น้องที่เคารพ การมอบตัวเพื่อดำเนินคดี มันจะต้องมีพิธีการคิดว่าหลายคนพูดไปแล้ว วิธีการก็คือไปรับทราบข้อกล่าวหา อย่างน้อยมีหมายเรียกหรือหมายจับ แล้วก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาต่อพนักงานสอบสวน พนักงานสอบสวนได้สอบสวนแล้ว ก็พิมพ์ลายนิ้วมือ ทำประวัติ แม้แต่เล่นไฮโลเขายังพิมพ์ลายนิ้วมือทำประวัติเลยครับพี่น้องครับ ไอ้นี่มึงฆ่าคนมึงยังไม่ได้พิมพ์ลายมือ ใครเคยโดนจับไฮโลบ้างเล่นไพ่ โน่นอยู่ทางโน้นเขายังพิมพ์ลายมือเลย นี่ฆ่าคนตั้ง10-20 กว่าศพ เป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตายโดยเจตนา โดยไตร่ตรองไว้ก่อน โทษถึงประหารชีวิตมึงยังไม่ได้พิมพ์ลายนิ้วมือและบอกให้เสื้อแดงถอยได้ยังไงอ่ะ ยังไม่ได้เข้าสู่ขบวนการ นี่เสื้อแดงไม่ได้หมายความว่าดื้อแพร่งอยากจะอยู่ที่นี่ แต่เมื่อเอาละเป้าหมายของเรา เราต้องการให้มันยุบสภา เมื่อมันประกาศยุบสภาและประกาศวันเลือกตั้ง ถึงแม้จะไม่ถูกใจเราบ้างมันนานไป แต่ก็เอาละ ก็ถือว่าไอ้รัฐ